สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาไปไหว้พระค่ะ อยู่สูงเสียเหลือเกิน มาลุ้นว่าเฮาสิขึ้นไปฮอดบ่ สองสองร้อยเท่าไรก่อนพี่การใช่สองร้อยหกสิบแปดขั้นค่ะ บ่ได้ ขึ้นให้สุด พักไปนั่นเกิดจะทำเหมือนโชว์กามด่างว่าเจ้าของเก่ง โอ้ มันเมื่อยอย่าฝ่าพี่น้อง ขอพาซ้อมมีแห้งก่อน ค่อยเมื่อย สองร้อยหกสิบแปดขั้น นับ
เดี๋ยว
บ่ได้นับพี่น้อง โอ้ยจะเมื่อย เดี๋ยวจะเฝ้า คอยสินับจะขันว่าคอยสิเรียนลงมาหนึ่งสองสาม ยี่สิบห้าขั้น ยี่สิบห้าขั้น เย้ ใกล้แล้วค่ะทุกคน อีกนิดเดียวค่ะ ความสำเร็จอยู่ข้างหน้าค่ะ ชัยโย ในที่สุดก็ สำเร็จแล้วครับทุกคน ดูองค์พระ แล้วก็มาดูหน้าคน ช้ำ โอ้ สวยงาม